ช่วงยกทัพบรรเทาทุกข์ สนับสนุนโดยซัสโก น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจ
ทิ้งทิ้งเลยครับ บ้านก็ทรุด ใต้ถุนก็มีน้ำเน่าบ้านก็ร้าวครับ
เราไม่ได้ต้องการอะไรมากจากทางผู้ประกอบการ หรือทางบริษัทเลยก็คือขอให้เข้ามาดูแลเรา ซ่อมหรือดูแลเราให้เหมือนกับที่ครั้งแรกที่เราได้มาซื้อ
เสียงสะท้อนที่เต็มไปด้วยความทุกข์ใจของลูกบ้านในโครงการแลนซีโอคลิป ซอยแก้วอิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี หลังซื้อบ้านจัดสรรในโครงการมาเพียง สาม ปี แต่พื้นดินบริเวณรอบบ้านกลับมีสภาพทรุดตัวอย่างที่เห็น บ้านเดี่ยวราคา สามล้านสองแสนบาท ของธรรมรัตน์ตาต้นยาง หนึ่งในสมาชิกลูกบ้านที่อาศัยอยู่ในซอยสองพบร่องรอยการทรุดตัวของพื้นดินไม่ต่ำกว่า แปดสิบ เซนติเมตร จนทำให้ใต้ตัวบ้านเกิดเป็นแหล่งน้ำขัง และกลายเป็นที่อาศัยของเพื่อนบ้านผู้ไม่ได้รับเชิญ
หลักๆเพื่อนบ้านก็คือเป็นคางคก
ค่ะ
ก็จะมีไข่มีอะไรอยู่ใต้บ้านเต็มเลย แล้วก็จะมีพวกงูครับขึ้นมาตามท่อระบายน้ำ
เรามีความกังวลไหมนี่ปัญหาเบื้องต้นในสามปีที่เราพบยังมากขนาดนี้ อีกหน่อยกลัวว่าบ้านจะฉีกหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
เอ่อตัวบ้านฉีกนี้ผมว่าอนาคตนี้เราเราก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะว่าตรงหน้าบ้านผมเองเนี่ยก็จะมีเดี๋ยวจะมีทางด่วนที่ไปกาญจนาภิเษกผ่าน เอ่อไปไปไปกาญจนบุรีผ่าน ซึ่งผมว่ามันมีผลกระทบแน่ตอนที่เขาทำ เอ่อ ทำพื้นถนน
ข้อมูลจากลูกบ้านทำให้ทราบว่า โครงการนี้มีจำนวนบ้านจัดสรรจำนวน เก้าสิบเก้า หลัง ภายในพื้นที่ สิบแปด ไร่ และถูกเวนคืนไปแล้วจำนวน เจ็ดสิบ หลัง เพื่อเตรียมก่อสร้างทางหลวงหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรี ยิ่งทำให้สมาชิกลูกบ้านที่เหลืออยู่เพียง เจ็ด หลัง กังวลถึงผลกระทบหลังจากนี้ แม้พื้นที่ส่วนใหญ่ในโครงการจะถูกเวนคืนไปก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์ และมีผู้อาศัยอยู่จริงเพียงแค่ เจ็ด หลังเท่านั้น แต่การลอยแพลูกบ้านในโครงการเช่นนี้ เป็นเรื่องที่ทำให้วันนี้ยกทัพบรรเทาทุกข์จะนำเอาความเดือดร้อนของพวกเขาสานต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ ยกทัพบรรเทาทุกข์นำเอาความเดือดร้อนใจของลูกบ้านสานต่อไปยังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค และภายหลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจึงเตรียมประสานไปยังคู่กรณีเพื่อนัดเจรจาไกล่เกลี่ยต่อไป
เราก็จะนัดกันอีกทีหนึ่งในการไกล่เกลี่ยนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยอาจจะเป็นวันที่แปดส่วนของสมาชิกที่กำลังตอนนี้ที่เดือดร้อนนะครับก็มายื่นเพิ่มอีกประมาณหกรายทางในการยกทัพบรรเทาทุกข์ของบริษัท ของรายการ พี พี ที วี นะเห็นนะครับว่าความเดือดร้อนของประชาชนนะครับแล้วก็เข้ามาทำข่าวนะครับอันนี้เราเราน้อมรับด้วยใจจริงว่าขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณครับ
แม้เรื่องราวครั้งนี้ยังไม่ถึงที่สิ้นสุดแต่ด้วยความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกไม่นานความยุติธรรมคงบังเกิดผล และเป็นเรื่องที่ยกทัพบรรเทาทุกข์ยังต้องติดตามหาทางออกร่วมกันต่อไป